สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสบอเบ็ตสองเจ็ดเก้าลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มนะครับสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอส บี โอ บี อี ที สองเจ็ดเก้า มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอส บี โอ บี อี ที สองเจ็ดเก้า เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยก็ประกบคู่มวยโดยโปรโมเตอร์ สมหมายสกุลเมตตานะครับประธานกลุ่มพลังพลังใหม่นะครับแล้วก็วันนี้มีมวยรอบให้ลุ้นกันถึงสองคู่เลยทีเดียวนะครับน่าติดตามกันเป็นอย่างยิ่งนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับเป็นการเปิดตัวนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่แปดนะครับ สัปดาห์ล่าสุดนี้ก็เพิ่งจบเพิ่งจะเสร็จสิ้นไปนะครับในมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่เจ็ดนะครับก็ ทราบผลกันไปแล้วนะครับนั่นก็คือสแกงามจิตเมืองนนท์นะครับพลิกเอาชนะคะแนนทางด้านบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชรชัยนะครับพร้อมกับคว้าแชมป์มวยรอบ มาบินครั้งที่เจ็ดไปครองนะครับแล้วก็เปิดตัวกันอย่างต่อเนื่องนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นการเปิดตัวมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่แปดกันต่อเนื่องเลยนะครับกติกาก็ยังยังคงใช้กติกาเดิมนั่นก็คือ เป็นการชกแบบน็อกเอาท์นะครับคนแพ้นี่ตกรอบทันทีนะครับจะไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้นะครับคนชนะก็จะมีโอกาสเดินหน้าต่อไปนะครับ มาดูที่คู่ที่หนึ่งนะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่แปดนะครับ คนชนะก็จะเดินหน้าต่อไปส่วนคนแพ้ก็จะตกรอบทันทีนะครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือคมเพชรเดชเพชรสีทองหรือว่าเจ้า เดชเพชรเดชเพชรสีทองหรือก็หรือว่า ชื่อเก่าถ้าจำกันได้นะครับชื่อเก่าชื่อเก่าๆของทางด้านฝ่ายแดงคมเพชรก็คือขวัญใจลูกอีสานไฟติ้งนะครับชื่อเก่าเลยนะครับ ชกกันใน ต้องบอกว่าวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่ แปดนี้นะครับกำหนดพิกัดกันไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือปราบหมดสีโอปอนะครับปราบหมดชื่อเก่าก็คือทางด้านสิงห์ทองน้อยสอธนากรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้าฝ่ายแดงเจ้าคมเพชรนะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามลดไปลดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินปราบหมดนี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหกลดไปจุดหกนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรคมเพชรนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เด็ดเพชรสีทองนะครับอยู่ที่ปทุมธานีโดยมีเด็ดเพชรสีทองนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเตะนำปั้มตามในของตีล็อกลัดมัดตีนะครับเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปราบหมดนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเจริญชัยนะครับโดยมีปราบ หมวดสีโอปอนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวย จังหวะฝีมือนะครับสูงยาวในไล่แขนขวางค้ำแทงนะครับนอกได้ในดีนะครับเตะนำปั้มตามเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาวุธยาวๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะครับได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับแล้วก็มีลูกขวางค้ำเสียบค้ำแทงด้วยนะครับคู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็นมวยประเภทหายไปนานด้วยกันทั้งคู่นะครับฝ่ายสุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงคมเพชรนี่ก็เดือนธันวาคมปีหกสองนะครับปลายปีหกสองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปราบหมดนี่ฝ่ายสุดท้ายนี่ก็ ต้นเดือน ต้นต้นต้นปีหกสองนะครับมกราปีหกสองนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับฉะนั้นการเรือเวทีนานๆของทางด้านปราบหมดดูแล้วเรือเวทีไปนานกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ คมเพชรนี่ก็เรือเวทีไปประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนเหมือนกันนะครับแต่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินปราบหมดนี่เรือไปเป็นปีเลยนะครับฉะนั้นการเรือเวทีไปนานๆนี่การกลับมาไฟแรกนี่น่าจะมีปัญหากับการยืนระยะนะครับเก๋ากระดูกดีอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าชกมานานกว่านะครับชื่อเก่าก็ขวัญใจลูกอีสานไฟติ้งอย่างแน่นอนนะครับวันนี้สั้นกว่าเตี้ยกว่าก็จริงนะครับแต่ได้เปรียบเรื่องกระดูกมวยชั้นมวยแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายอยู่เป็นประจำมากกว่านะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่หายไปเป็นปีกว่าเลยนะครับกลับมาไฟแรกนี่ต้นๆอาจจะดูคู่ขี้สูสีแต่ว่าท้ายๆการยืนระยะมองดูว่าไม่มั่นคงนะครับวันนี้นะครับเรทเปิด ห้าสาม เลยนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงเดชคมเพชรเดชเพชรสีทองนะครับ สั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับคมเพชรเดชเพชรสีทองร่างร่างกายน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินหายไปเป็นปีเลยนะครับแล้วก็เก๋ากว่ากระดูกกว่าเก๋ากว่ากระดูกมวยดีกว่านะครับแต่ว่าอาจจะสั้นกว่าเตี้ยกว่าเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับคมเพชรเดชเพชรสีทองน่าจะเอาชนะทางด้านปราบหมดสีโอปอไปได้แบบสนุกนะครับเรทเปิด ห้าสาม อยู่ที่ฝ่ายแดงคมเพชรเดชเพชรสีทองมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคมเพชรเดชเพชรสีทอง ส่วนคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบอีกหนึ่งคู่นะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือศิลาทองชอห้าพยัคฆ์นะครับแต่ว่าวันนี้ใช้สีเสื้อโคลาโดสปอร์ตนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือยอด ยอดชัยหยกขาวแสนชัยยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้าทั้งคู่นี่วันหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับศิลาทองดูจะได้ลอยกว่าได้สูงกว่าค่อนข้างจะเห็นเลยนะครับ ศิลาทองนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ชห้าพยัคฆ์นะครับจังหวัดปทุมธานีโดยมีเสชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับรูปร่างดีสูงยาวเข่าแหลมในขวางไล่แขนค้ำเสียบแล้วก็ขวางแทงหมัดศอกรุนแรงอันตรายด้วยนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าสามฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับแพ้รวดเลยนะครับต้นๆถือว่าอาวุธดีหลากหลายนะครับอาวุธคมแม่นแต่ว่าการยืนระยะท้ายๆมีแผ่วมีแกว่งให้เห็นอยู่บ่อยครั้งเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดชัยนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่หยกขาวแสนชัยยิมนะครับโดยมีแสนชัยสอสอคิงสตาร์นะครับดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานแต่ว่าเสียเปรียบช่วงเสียเปรียบรูปร่างเท่านั้นเองนะครับวันนี้นะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชัย ห้าสี่ อาจจะดูสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าได้เรื่องความเก๋าได้กระดูกมวยชั้นมวยเบอร์มวยดูดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าฝ่ายแดงศิลาทองนี่เป็นมวยประเภทอาวุธคมแม่นนะครับแต่ว่าการยืนระยะท้ายๆมีปัญหามีแกว่งให้เห็นอยู่ค่อนข้างจะบ่อยนะครับล่าสุดนี้ชกกับทางด้านบัวเขียวนี่หมดสี่ยกเป็นต่อหลายช่วงตัวแล้วนะครับแต่ว่าปลายๆโดนต่อยแล้วก็พลิกแพ้คะแนนไปนะครับแรงปลายดูไม่ค่อยดีทางด้านฝ่ายแดงศิลาทองนะครับวันนี้เรทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินยอดชัยผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชัยหยกขาวแสนชัยยิมนะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่าแต่ได้เรื่องความเก๋ากระดูกเบอร์ชั้นเบอร์มวยดูดีกว่านะครับการยืนระยะก็ดีกว่ามั่นคงกว่าด้วยนะครับบทเบียดไปแล้ว น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านศิลาทองชห้าพยัคฆ์ไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชัยหยกขาวแสนชัยยิม ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงก็คือนมเปรี้ยวโตราชทันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าพิกัดหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้าปอนด์นะครับเดิมทีนี่คู่นี้ประกบขึ้นรายการไว้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับปรับเวทพิกัดเป็น หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนมเปรี้ยวนี่ก็เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด ลดไปจุดสามนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินพีรพัฒน์นี่ก็มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ฝ่ายแดงนะครับนมเปรี้ยวดูจะได้ลอยกว่านะครับได้สูงกว่านมเปรี้ยวนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่พีเคสัญชัยนะครับโดยมีเสกแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะสอนดำเกียรติสมานชัยนะครับเป็นทีมสตาฟเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือคล่องครบเครื่องขวางแทงแรงนะครับยัดไส้ดีนะครับแล้วก็ล็อกรัดมัดตีเป็นมวยเพศน็อกได้ในดีนะครับจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพีรพัฒน์นี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับโดยมีเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องอีกหนึ่งคนนะครับเตะน้ำปั้มตามนะครับเตะน้ำก่อนนะครับวงในมีล็อกรัดมัดตีเดินปั้มจับตีคล้องโหจนตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับ คู่นี้นะครับ ความสดน่าจะอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายนี่ฝ่ายน้ำเงินนี่มาชกเคลื่อนไหวร่างกายไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับร่างกายน่าจะกลับมาเข้าที่เข้าทางเร็วกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายไปนะครับก็ยังไม่มีรายการต่อยที่ไหนเลยนะครับฉะนั้นเรื่องการ ความพร้อมของร่างกายน่าจะเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินที่ดูจะได้เปรียบนะครับวันนี้เลทก็เลยเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเสมอนะครับเปิดมาช่วงเช้านี้ต้องบอกว่าอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพีรพัฒน์สิบเก้าล่าสุดไหลลองนะครับเหลือเสมอทางด้านฝ่ายน้ำเงินพีรพัฒน์เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าดูว่าวันนี้ฝ่ายแดงฝ่ายแดงนะครับนมเปรี้ยวดูได้ใหญ่กว่าด้วยนะครับวันนี้ผมอยากให้ออกรองไปที่ฝ่ายแดงนะครับนมเปรี้ยวโตราชทันนะครับความพร้อมของร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าวันนี้ดูได้ใหญ่นะครับการร่างกายดูได้ใหญ่ปะทะแรงปะทะน่าจะดูดีกว่านะครับดูดีกว่านะครับเพราะว่าร่างกายวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยบทเบียดไปแล้วผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนมเปรี้ยวโตราชทันนะครับเรทเปิดเสมอนะครับล่าสุดเสมอฝ่ายน้ำเงินพีรพัฒน์นะครับคู่นี้อยากให้ออกรองไปที่ฝ่ายแดงนมเปรี้ยวโตราชทันวันนี้ดูว่าได้ใหญ่กว่าครับ ส่วนคู่ที่สี่หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คืออุดรน้อยออูดอุดรส่วนฝ่ายน้ำเงินโรเบิร์ตทอเมืองหลังสวนหรือว่าเจ้าเหลี่ยมเพชรทอเมืองหลังสวนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์เมื่อเช้าฝ่ายแดงอุดรน้อยนี่มา หนึ่งร้อยสามจุดหก ลดจุดหก ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินโรเบิร์ตนี่มันหนึ่งร้อยสามปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโรเบิร์ตดูจะได้ลอยกว่าได้สูงกว่าเรื่องความสูงสรีระได้ลอยกว่านิดๆนะครับอุดรน้อยนี่ก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ มีนโยธินนะครับโดยมีเฮงศักดิ์ชัยสิทธิ์เป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีออูดอุดรให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธมวยไทยครบเครื่องเลยนะครับสองแข้งสองกาดคู่ต่อสู้จับกาดขวาได้ก็จะเปลี่ยนกาดเป็นกาดซ้ายนะครับหมัดหนักศอกแรงเตะขาต่อยหมัดนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธมวยไทยคล่องครบเครื่องเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินโรเบิร์ตนะครับก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ทอเมืองหลังสวนนะครับจังหวัดชุมพรโดยมีปุ๊หลังสวนนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับขวากับขวาด้วยกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินโรเบิร์ตนี่เป็นมวยขวาประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับขวางค้ำเสียบแล้วก็ค้ำแทงนะครับอาวุธยาวๆนี่เป็นทางด้านโรเบิร์ตทำได้ดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายนี่มวยเข่าน่าจะดันราคามาง่ายกว่าเพราะว่าเซียนเริ่มเข้าชมได้แล้วนะครับแต่ก็ต้องแจ้งกับสมาชิกก่อนนะครับวันนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่มีการจำกัดจำนวนผู้เข้าชมให้เข้าชมได้นะครับแต่ว่าต้องปฏิบัติตามกฎของสบคอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็อนุญาตให้เข้าชมได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับแล้วก็ต้องมีการเว้นระยะตรวจอุณหภูมิก่อนเข้าทำความสะอาดด้วยเจลล้างมือนะครับต้องปฏิบัติตามกฎของสบคอย่างเคร่งครัดเลยนะครับเพราะว่าเพื่อเป็นการป้องกันการกลับมาแพร่ระบาดรอบสองของโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับเรทเปิด สิบเอ็ดแปด อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับอุดรน้อยออูดอุดรนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าสถิติของคู่นี้เคยพบกันมาแล้วสองครั้งนะครับโดยครั้งแรกพบกันที่เวทีลุมพินีก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโรเบิร์ตที่อาศัยความยาวนะครับเบียดต้องบอกว่าเบียดเลยนะครับเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้ท้ายๆนะครับล่าสุดทั้งคู่มาพบกันอีกครั้งหนึ่งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับแต่ว่าชกเป็นคู่ที่ห้าหลังถ่ายทอดสดนะครับวันนั้นก็ชกกันสนุกพลิกไปพลิกมาเบียดไปเป็นครั้งที่สองแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโรเบิร์ตทอเมืองหลังสวนที่เฉือนเอาชนะย้ำแค้นเป็นครั้งที่สองได้อีกนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่สามนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งเดิมนะครับแล้วก็พิกัดออกพิกัดเดิมด้วยนะครับแล้วก็วันนี้มีแฟนเข้าชมนะครับครั้งล่าสุดที่ชกกันนี่ยังไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้าชมด้วยนะครับวันนี้แฟนมวยเข้าชมได้แล้วจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนะครับต้องบอกว่าเซียนน่าจะกล้าที่จะลงทุนมวยเข่ามวยเปิดเกมอย่างทางด้านโรเบิร์ตทอเมืองหลังสวนมากกว่านะครับมวยเข่าเปิดเกมนี่เซียนลงทุนแล้วเชียร์แล้วน่าจะมาง่ายกว่านะครับทรงมวยสวยกว่านะครับเป็นมวยเปิดเกมเดินทำโดยเฉพาะลูกขวางแทงนะครับแทงแล้วเห็นเพราะว่าได้ใหญ่ด้วยวันนี้วันนี้เลทเปิด สิบเอ็ดแปด อยู่ที่ฝ่ายแดงอุดรน้อยนะครับก็อยากให้ออกรองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโรเบิร์ตทอเมืองหลังสวนอีลองให้ลองไปอีกหนึ่งคู่นะครับลองไปที่โรเบิร์ตทอเมืองหลังสวนนะครับดูว่าความสูงความยาวนะครับแรงปะทะน่าจะดูดีกว่าและก็เป็นมวยประเภทเปิดเกมทรงนิยมนะครับเปิดเกมโดยเฉพาะลูกขวางค้ำแทงนี่สุดท้ายแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านอุดรน้อยออุดอุดรย้ำแค้นเป็นครั้งที่สามได้สำเร็จนะครับวันนี้เลทเปิด สิบเอ็ดแปด ที่ฝ่ายแดงอุดรน้อยอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโรเบิร์ตทอเมืองหลังสวน สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับมองไปที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับมวยรอบม้าบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่แปดมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคมเพชรเดชเพชรสีทองเลทเปิด ห้าสาม นะครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยนะครับมองไปที่คู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงนะครับคมเพชรเดชเพชรสีทอง สำหรับวันนี้นะครับ คู่ ก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับก่อนขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะครับอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ขอย้ำว่ามวยชอบนะครับอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกกันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ